พี่น้องมื้อนี้คำศรีก็มาเบิ่งเนาะเบิ่งรถเนาะเบิ่งรถโฟล์คลิฟต์เนาะ รถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าเนาะไฟฟ้าแบบไฟฟ้า เป็นรถยกยกได้หนึ่งตันครับหนึ่งตัน ตันหนึ่ง อ่า test test ให้เบิ่งแหน่ อ่าเพิ่นว่ายกสูงหกเมตรว่าซั่นเพิ่นว่า ทีมงานเพิ่นกำลัง หกเมตรเนาะ ทีมงานมันกำลัง test ให้เบิ่งนะน้องน้อง หกเมตรเนาะ ฐานล่างฐานล่างก็กว้างพอสมควรพี่น้อง น่าสิว่าล้านเนาะ เป็นรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้ามือสองครับพี่น้อง มื้อนี้คำศรีก็สิมาลองมาลองเบิ่งเนาะลองเบิ่งก่อน หารถไปใช้โรงงานครับพี่น้อง โอ้ยกได้สูงตัวล่ะ
นี่หกเมตรครับ
หกเมตรเนาะขับจังไดล่ะครับมันน่ะวิธีขับ
อันนี้
เดี๋ยวเด้อขอขอเบิ่งเนี่ย
อันนี้เดินหน้าถอยหลังครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณสีเดี๋ยวผมขอวัดความยาวงา
อันนี้เดินหน้าถอยหลังเนาะ
งายาวเท่าไหร่นะ
อ่า ประมาณเมตรยี่สิบไหมพี่
ไม่ไม่ถึงเลยอันนี้ประมาณ เมตรเจ็ดนะ
เมตรเก้าเซนประมาณนี้เมตรเจ็ดครับเมตรเจ็ด
เมตรเก้าเซน เราเราต้องการเท่าไหร่พี่สูงเกียรติ
อันนี้พออยู่เมตรสิบมันเสียบเสียบตะกร้าของคุณคำศรีได้อยู่
ได้ ได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวพี่พี่คำศรีครับพี่คำศรีขับขับขับวนไปวนมาแล้วก็ยกขึ้นยกลง
ฮะ เนี่ยเหรอ
ใช่เพราะว่าพี่เป็นคนใช้พี่ต้องเป็นคนเลือก
<laughs>
เป็นเป็นเหมือนกับที่เหมือนกับที่ลองไหม
อ่า
แบบเดียวกันไหม
ไม่คนละแบบดิ
อ่าแบบนั้นเป็นแบบไหน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันแรกกันดูดูดู
เออ
safety ก่อนว่ามันครบไหม
เออใช่
ไฟ
ไฟพอปะ
ไฟ ไฟเลี้ยวไฟแสงสี ดูนี่ก่อน นี่คือแจมันเสียผมก็เลย ลองลอง test ให้ดูหน่อยก็ได้
อ่าอ่า test ให้เบิ่งแหน่ test ให้เบิ่งแหน่ ไฟพอปะ
ไฟ
ไฟเลี้ยวไฟไฟไฟเลี้ยว
อันนี้แบต
โอเค
แบต แบต
ไฟสว่างเดินหน้าโอเค
ไฟไฟเลี้ยว อ่าแล้วตอนตอนขึ้นนี่มีเสียงใช่ไหม
อ๋อตอนตอนขึ้นไม่มีครับ มีแต่ถอยหลัง
นี่กำลังต้อง
อ๋อถอยหลัง
ผมรับประกันเท่าไหร่
อ๋อ อันนี้ขึ้นใช่ปะ
อันนี้ขึ้นครับ
อ๋อขึ้น
อันนี้ กดลงมันก็ดันดัน
อ๋อด้านหน้าหลังเหมือนเดิมโอเค เข้าใจแล้ว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวขอดูหน้าจอแป๊บ
แบตมันจะเป็นสวิตช์
ดูขึ้นดูเลย
อ่า
แปดต่างกันยังไงนะ
พี่ตุ้มเกียรติลองขับดิ
ผมผมไม่กล้าครับผมขับไม่เป็น
<laughs> อ่า
ไอตอนยกขึ้นยกลงอ่ะผมได้อยู่
อ่าก็ลองลองขึ้นดิลองขึ้นที่สูงบ้างดิ
ทีนี้ก็ปิดเร่ง
ตอนนี้เรากำลังเทสรถอยู่นะครับ อ่าโอเค
เดินหน้าถอยหลังไอ้เป็นโยก แปดเป็น
นี่ก็เป็นแลนอย่างแลนตัดของเลย
ไอตัวนี้อะไรเนี่ยในช่าง
เวลา
เดินหน้าถอยหลัง
เดินหน้าถอยหลัง
เดินหน้าถอยหลังครับ เดินหน้าอะไรครับอ๋อเขาเรียกเขาโยก เดินไม่กล้ายกขึ้นยกลง
ไอ เรายกขึ้นแล้วมันเดินไม่ได้ใช่ไหม
เดินได้ไหม
ได้ได้
ได้ได้ได้
ไอ้คันนั้นเดินได้ไหม
เหมือนกัน
เดินได้เหมือนกัน
เหมือนกัน
แต่ไม่ควรเดิน
เปิดยาน
เออ
เพราะว่าเราไปชิด อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยปุ่มฉุกเฉินใช่ไหม
นะครับ
นะครับ
stop เหรอ
นี่ไม่ใช่ครับ
พี่พี่พี่ดูดู
คืออะไรนะ save ใช่ไหม
ดูอาร์มิเตอร์ได้ไหม
ดูเลย
ดูชั่วโมงได้ไหม
ได้ได้
กดดูชั่วโมงได้ครับ
สามพัน
โอ้สำคัญ
ถ่ายเอาด้วย
ตัวนี้ก็น่าสนใจ
อืม เราจะลองกี่กี่กี่คันเนี่ย รถมันหลายใช่ไหม
ลองสีลอง
ได้ได้ได้
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งผมใส่ไม่เป็นนี่มันปี ปีสองพันหก
ทีมงานเขากำลังวิเคราะห์อยู่ครับ
ไอ้ไฟหน้านี่ปิดปิดตรงไหน
หาข้อมูล
ตรง
ตรงตรงนั้นแหละอ่านั่นแหละ
อ๋อโอเค
ตัวตัวนั้นจะปีสิบสี่ไง
เดี๋ยวผมจะลองดูเนาะ ตอนนี้คำสีอยู่ข้างบนนะเสียวมากนะครับเสียวมาก <laughs> เสียวมากก็จะลงละลงลงข้างล่างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลองเทสความสูงเนาะความสูงก็อยู่ประมาณหกเมตรเนาะ หกเมตร การขับเลี้ยวก็โอเคนะ แล้วก็การ
อันนี้ผมไม่ไม่ ผมแน่ใจว่าแยก
ทีมงานเขากำลังกัน สอบถามเรื่องเนาะ
จริงๆมันมีสี่เมตรกับหกเมตร
สเปคครับ สเปคแล้วผมก็ลองใส่เบิ้งแล้วก็โอเคครับพี่น้องเนาะยกขึ้นสูงหกเมตรก็สูงมาสูงเติมนะ สูงหลายเอาไปใส่ในโกดังโรงงานครับพี่น้อง อันนี้เป็นรถมือสองครับเนาะรถไฟฟ้ามือสองเนาะ รถมันหลายครับพี่น้อง เราเป็นรถมือสองเนาะราคาราคาเป็นกันเองครับพี่น้องต่อรองไหนเนาะ
ใช่
เหรอ
อืม แย่ นะงั้นเลยนี่มันเป็นแบตสี่สิบแปดสี่สิบแปดโวลต์
อืมเครื่องโอ้แบตสี่สิบแปด
ตั้งมือมันยี่สิบสี่
อันนี้อันนี้นำกันบ่
ทำกันไงครับ
ตัวนี้เป็นนำกันเนาะแบตนำกันเครื่อง ทีมงานเขากำลัง กำลังอันกำลังไอ้คุยเรื่องเนาะ คุยติดต่อ
ถึงถึงจะเปลี่ยนแบตอีกทีหนึ่ง ประมาณสาม
คุยเรื่องแบตครับพี่น้องใส่ระยะ
อ๋อครับผม
ปีสองปีตัวนี้เนาะ
แต่แต่พี่ก็มีแบตแบตมือสองขายเหมือนกันใช่ไหมหรือว่ามีมีแบตใหม่เลยเลย ครับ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 
ทีมงานกำลังคุยเรื่องแบตครับพี่น้องเนาะแต่ว่าผมสนใจคันนี้เนาะคันนี้เนาะยกได้ตันหนึ่งเนาะตันหนึ่ง ตันหนึ่งลองยกแบตสองลูกเลยครับพี่น้องเนาะ ลองวิ่งลองเบิ่งเลยก็โอเคนะโอเค อ่าคุณตะวันเนาะทีมงานเขาก็วิศวกรเนาะวิศวกรกำลังคุยกัน คุยรายละเอียดเนาะ อ่าผ่านจากประเทศญี่ปุ่นเนาะ อ่ากำลังคุยต่อรองราคากันครับราคาก็โอเคครับพี่น้องเนาะคุยกันได้เนาะ
ผมต้องซื้ออะไรเพิ่มไหมนอกจาก
ครับทีมงานเขาก็ <laughs> ได้เนาะต่อรองราคาแล้วก็เบิ่งแล้วครับผมก็ลองใส่ลองเบิ่งก็โอเคเนาะ รถแล้วครับ ทีมงานจะได้กลับแล้วครับได้กลับบริษัทแล้วครับสวัสดีครับ